พิมเห็นแฟนของตัวเอง ที่พิมกำลังจะแต่งงานด้วย นอนกอดกับแม่ของพิมอยู่บนเตียง พิมไม่เคยคิดเลยนะคะว่า แม่ที่คอยเลี้ยงดูพิมมา ที่บอกพิมมาโดยตลอดว่าแม่รักพิม คนที่ให้พิมได้ทุกอย่าง เขาจะหักหลังพิมแบบนี้
เรื่องเศร้าเล่าสุด
สวัสดีค่ะ ชื่อพิมนะคะ พิมสนิทกับคุณแม่มากๆเลยค่ะ เพราะว่าตั้งแต่เด็กเนี่ยพิมกับคุณแม่อยู่กันสองคนมาโดยตลอด ตั้งแต่ที่คุณพ่อทิ้งไป แล้วเวลาที่มีเรื่องอะไรไม่สบายใจ หรือว่ามีเรื่องอะไรที่หนักใจ พิมก็จะปรึกษาคุณแม่ตลอดค่ะ มันเลยทำให้พิมสนิทกับแม่มากๆเลยค่ะ จริงๆแล้วชอบมีคนบอกว่าพิมมาสวยเหมือนแม่ด้วยนะคะ ทั้งๆที่ตอนนี้แม่พิมก็อายุ สี่สิบหก ปีแล้ว แต่ว่า แม่ของพิมยังสวยมากอยู่เลยค่ะ บางทีก็มีคนเข้าใจผิดว่าเราคือพี่น้องกันบ้างก็มีนะคะ พิมทำงานแอร์โฮสเตสค่ะ มันเลยทำให้เวลาทำงานของพิมมัน ค่อนข้างไม่ fix อะค่ะ ทำให้บางทีบางเดือนเนี่ยพิมก็ถ้าเกิดว่าบินติดต่อกันเป็นเวลานานๆอาจจะไม่ได้กลับบ้านค่ะ พิมคบกับผู้ชายคนหนึ่งมาหกปีแล้วค่ะ เขาชื่อพี่โก้นะคะ พี่โก้ทำธุรกิจเกี่ยวกับขายพวกอุปกรณ์สิ่งก่อสร้าง ตอนที่คบกันนะคะ พี่โก้เขาก็จะมาบ้านพิมพ์บ่อยๆ ซื้อของมาให้ มาทำข้าวกินด้วยกัน เลยทำให้พี่โก้เข้าออกบ้านพิมพ์เป็นปกติอยู่แล้วค่ะ ส่วนแม่ของพิมพ์นะคะ แม่ของพิมพ์ทำงานเป็นนายหน้าซื้อขายที่ดินค่ะ ช่วงเวลาที่พิมพ์กับพี่โก้ว่างพร้อมกัน พิมพ์ก็จะชวนพี่โก้เขาขับรถพาคุณแม่ไปทำงานค่ะ เลยทำให้พวกเราสามคนเนี่ยได้เที่ยวด้วยกันบ่อยๆ ช่วงนั้นพิมพ์รู้สึกเหมือนพี่โก้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวพิมพ์เลยนะคะ ทุกครั้งที่เห็นพี่โก้สนิทกับแม่ของพิมพ์ พิมพ์ดีใจนะคะที่เขาเข้ากับครอบครัวของพิมพ์ได้ หลังจากนั้นไม่นานพิมพ์ก็วางแผนว่าจะแต่งงานค่ะ แล้วก็จะซื้อบ้านใหม่ พิมพ์อยากที่จะขยายพื้นที่บริเวณบ้านให้มันกว้างขึ้น แล้วพิมพ์ก็จะให้แม่เข้ามาอยู่กับพิมพ์กับพี่โก้ด้วยนะคะ ช่วงนั้นพิมพ์เลย ทำงานหนักขึ้นเยอะเลยค่ะ พิมพ์ตั้งใจที่จะบินให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เลยทำให้ช่วงนั้นเนี่ยพิมพ์แทบจะไม่ได้กลับบ้านเลยค่ะ หรือบางเดือนเนี่ยพิมพ์มีเวลาว่างแค่ไม่กี่วันจริงๆ แต่ยังดีนะคะที่พิมพ์มีพี่โก้เขาคอยดูแลแม่ให้ พี่โก้เขาคอยซื้อข้าวซื้อน้ำเข้าไปให้แม่พิมพ์ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าบางครั้งที่แม่ของพิมพ์ต้องออกไปต่างจังหวัด ไปเจอลูกค้าที่ต่างจังหวัด พิมพ์ก็จะขอพี่โก้ให้เขา คอยไปรับไปส่งแม่ของพิมพ์ พิมดีใจนะคะที่ พี่โก้เขาคอยดูแลแม่พิมอย่างดี ไม่ต้องทำให้พิมเป็นห่วง ไม่ต้องคอยกังวลเรื่องอุบัติเหตุ แต่มันคือช่วงนั้นแหละค่ะที่จู่ๆพี่โก้เขาก็เปลี่ยนไปอะค่ะ เขา ไม่ค่อยรับโทรศัพท์พิมพ์ ไม่ค่อยตอบข้อความของพิมพ์ ไม่ค่อยบอกรักพิมพ์ ไม่ได้บอกฝันดีเหมือนที่เคยทำเหมือนแต่ก่อนนะคะ แต่ว่าพิมพ์เองก็พยายามที่จะไม่คิดอะไรนะคะ พยายามที่จะคิดว่า พี่โก้เขาคงงานยุ่ง เขามีหลายอย่างที่ต้องรับผิดชอบ แล้วไหนต้องดูแลแม่ของพิมพ์อีก พิมพ์เลย พยายามคิดเข้าข้างตัวเองอะค่ะว่า มันคงไม่มีอะไรหรอก แต่ในจังหวะเดียวกันนะคะ แม่ของพิมพ์ดูมีความสุขขึ้นเยอะเลยค่ะ แม่ของพิมพ์อัพรูปลง เฟซบุ๊ก แต่งตัวสวย ใส่ชุดเซ็กซี่ ยิ้มล่าเริง เป็นยิ้มที่พิมพ์ไม่ได้เห็นมานานแล้วอะค่ะ เหมือนกับว่าเขากำลังมีความรักใหม่อะไรอย่างนั้นเลยค่ะ แต่ว่าช่วงนั้นพิมพ์เองก็เหนื่อยมากแล้วก็ยุ่งมากเลย ไม่ได้ถามอะไรคุณแม่ไป ทำให้มารู้ความจริงเอาทีหลังก็คือตอนวันเกิดของคุณแม่ค่ะ วันนั้นเป็นวันศุกร์นะคะ ก่อนหน้านี้แม่ของพิมพ์เคยชวนพิมพ์แล้วว่าให้พิมพ์หยุดบิน แล้วก็มางานเลี้ยงวันเกิดของคุณแม่ มาฉลองวันเกิดกับคุณแม่ค่ะ แต่ว่าพิมพ์ปฏิเสธไปค่ะ แล้วก็บอกว่าพิมพ์หาเพื่อนที่จะมาบินแทนพิมพ์ไม่ได้ ก็เลยอาจจะไม่ได้ไปงานเลี้ยงของคุณแม่ แต่ที่พิมพ์พูดออกไปอย่างนั้น เพราะว่าพิมพ์อยากจะเซอร์ไพรส์คุณแม่ค่ะ วันนั้นพิมพ์กลับถึงบ้านประมาณสองทุ่ม พิมพ์อยากที่จะเซอร์ไพรส์แม่พิมพ์เลยจอดรถเอาไว้นอกบ้านค่ะ แล้วก็ใช้วิธีเดินเข้าบ้านเอา ตอนที่เดินมาถึงหน้าบ้าน พิมพ์เห็นรถพี่โก้เขาจอดไว้อยู่ก่อนแล้ว พิมพ์ก็เลยค่อยๆเดินเลี่ยงแล้วก็เดินเข้าบ้านไปค่ะ แต่พอพิมพ์เปิดประตูเข้าบ้านมา พิมพ์ไม่เจอใครในห้องนั่งเล่นเลยค่ะ พิมพ์ก็เลยสับสนนิดหน่อย พิมพ์พยายามหาว่าพี่โก้อยู่ไหน หาในห้องครัวก็แล้ว หาในห้องน้ำข้างล่างก็แล้ว พิมพ์เองก็ไม่เจอเลยค่ะว่าพี่โก้อยู่ไหน พิมพ์เลยเดินขึ้นไปชั้นสองค่ะ ในจังหวะที่พิมพ์ค่อยๆหาพี่โก้ไปเรื่อยๆ พิมพ์ได้ยินเสียง พี่โก้ดังออกมาจากห้องของแม่พิมพ์ค่ะ ทีแรกพิมพ์ก็ไม่ติดใจว่าเขาคุยอะไรกัน แต่ว่าพอพิมพ์เดินเข้าไปใกล้ๆห้อง พิมพ์ได้ยินพี่โก้เรียกแม่ของพิมพ์ว่า ที่รักค่ะ พิมได้ยินเขาสองคนคุยกัน กระหนุงกระหนิงน่ารักเหมือนคนที่เพิ่งเป็นแฟนกันใหม่ๆ พิมไม่อยากจะเชื่อหูตัวเองเลยนะคะว่าพิมจะได้ยินเสียงแฟนของตัวเองคุยแบบนั้นกับแม่ของตัวเองอยู่ในห้องของคุณแม่ พิมรู้เลยค่ะว่าเขากำลังทำอะไรกันอยู่ แต่ พิมเลือกที่จะเปิดประตูเข้าไปค่ะเพราะพิมอยากจะเคลียร์ให้มันจบตรงนั้นเลย ภาพที่พิมเห็นนะคะ พิมเห็นแฟนของตัวเอง ที่พิมกำลังจะแต่งงานด้วย นอนกอดกับแม่ของพิมพ์ ในสภาพที่ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าอยู่บนเตียง จังหวะที่เขาสองคนเห็นพิมพ์นะคะ พวกเขาตกใจกันมากเลยค่ะ พี่โก้รีบลุกออกจากเตียงแล้วก็รีบวิ่งเข้าห้องน้ำ ส่วนคุณแม่เองก็ พยายามเดินมาอธิบายกับพิมพ์ อธิบายสิ่งที่พิมพ์เห็นอยู่แล้วให้กับพิมพ์ฟัง พิมพ์จำได้ดีเลยนะคะ แม่ของพิมพ์วันนั้นพูดกับพิมพ์ว่า แม่ไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น แม่ไม่ได้ตั้งใจทำร้ายพิมพ์ แม่ไม่อยากทำร้ายพิมพ์ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างแม่กับพี่โก้มันคือความสัมพันธ์ เขาบอกพิมพ์ว่ามันเป็นเพราะว่าเขาสองคนไปต่างจังหวัดด้วยกันบ่อยๆ แล้วมันก็มีวันที่เรื่องมันเลยเถิดไป เขานอนด้วยกัน แล้วมันก็เป็นแบบนั้นมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ แล้วพอแม่ของพิมพ์พูดจบนะคะพี่โก้ก็เดินใส่เสื้อผ้าออกมาจากห้องน้ำ เขาเดินออกมาขอโทษพิมพ์แล้วก็พูดกับพิมพ์ว่า เขาเพิ่งรู้ใจตัวเองค่ะ หลังจากที่คบกันมาหกปีเขาเพิ่งรู้ใจตัวเองว่าเขารักแม่ของพิมพ์ เขาบอกพิมพ์ว่า เขาเองก็ไม่ได้อยากให้เรื่องมันเป็นแบบนี้แต่เขาโกหกใจของตัวเองไม่ได้ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างเขากับแม่พิมพ์ มันไม่ใช่อารมณ์ความชั่ววูบแต่มันคือความรักค่ะ จังหวะนั้นพิมพ์ไม่เข้าใจนะคะพิมพ์ไม่เข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้นเลยพิมพ์พิมพ์ทำอะไรผิดพิมพ์ผิดตรงไหนหรือเปล่า พิมพ์สับสนไปหมดเลยค่ะ แผนที่พิมพ์เคยวางเอาไว้ ที่พิมพ์จะได้แต่งงานที่พิมพ์จะได้มีครอบครัวอบอุ่นที่เราจะได้อยู่ด้วยกันสามคน หรือแม้แต่ที่พิมพ์จะมีลูก แล้วแม่พิมพ์จะได้มีหลาน แล้วเราจะได้เป็นครอบครัวที่อบอุ่นกันสักทีมัน มันหายไปหมดเลยอะค่ะ และสิ่งที่พิมเสียใจที่สุดคือ วันนั้นน่ะพิมเสียคนที่พิมรักที่สุดไปค่ะ วันนั้นจังหวะนั้นพิมเสียแม่ของตัวเองไปค่ะ พิมไม่เคยคิดเลยนะคะว่า แม่ที่คอยเลี้ยงดูพิมมาที่บอกพิมมาโดยตลอดว่าแม่รักพิม คนที่ให้พิมได้ทุกอย่างเลี้ยงพิมมาอย่างดี พิมไม่เคยคิดเลยค่ะว่า เขาจะหักหลังพิมแบบนี้ หลังจากนั้น แม่เขาขอให้พิมพ์กลับมาเป็นเหมือนเดิมกลับมาเป็นแม่ลูกกับเขาเหมือนเดิม ทั้งทั้งที่ ทั้งทั้งที่เขากำลังจะเริ่มความสัมพันธ์ใหม่กับแฟนพิมพ์ค่ะ เขากับแฟนพิมพ์คบกันแบบเปิดเผยซึ่ง ซึ่งพิมพ์ทนไม่ได้อะค่ะ พิมพ์เลยอาสาออกมาอยู่คอนโดเองค่ะ พิมพ์อาสาที่จะออกมาเริ่มต้นใหม่กับชีวิตของตัวเอง แบบที่ไม่มีครอบครัว ไม่มีใครคอยอยู่ข้างๆ พิมพ์เลือกที่จะออกมาเริ่มต้นใหม่ค่ะ จริงๆแล้วพิมพ์เองก็ไม่คิดนะคะว่า เกิดมาชีวิตหนึ่งพิมพ์ต้องมาเจอ มาเจอเรื่องอะไรแบบนี้จากคนที่พิมพ์รักที่สุดสองคนในชีวิต มันน่าเสียดายจริงๆค่ะ
ถ้าพูดกับแม่ ได้ จะบอกอะไรกับแม่คะ
ก็ พิมอยากให้แม่มีความสุขค่ะ ไม่ว่ายังไงก็ตาม พิมอยากให้แม่ได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
ถ้าขอแม่ได้อะอยากจะขอร้องให้แม่เลิกกับ พี่โก้ไหมเพื่อที่จะรักษาความเป็นแม่ลูกของเราไว้อะไรเงี้ย
พิมรักแม่มากเลยค่ะเพราะว่า ตั้งแต่เด็กแม่เองก็ดูแลพิมพ์อย่างดีมาโดยตลอด ถ้ามันมีวันหนึ่งที่พิมพ์พร้อมที่จะให้อภัยแม่ ไม่ว่าวันนั้น แม่กับพี่โก้จะเป็นอะไรกันก็ตามอะค่ะ ถ้าพิมพ์พร้อม พิมพ์ก็คงอยากกลับไปเป็นแบบเดิมอะค่ะ
เหตุการณ์นี้ทำให้มุมมองความรักของเราเปลี่ยนไปไหมคะ
เปลี่ยนไปเยอะเลยค่ะ
ค่ะทุกวันนี้ต้องทำงานเพื่อ สร้างอนาคตในแบบที่ ที่ไม่มีคนข้างๆ
แต่มันก็ทำให้พิมพ์รู้ว่าการที่เราใช้ชีวิตเพื่อตัวเราเองมันเป็นยังไงค่ะ
ค่ะ ถ้าหากว่ามีคนอาจจะเจอเหตุการณ์คล้ายๆกับเราหรือว่าถูกคนใกล้ตัวหักหลังอะไรอย่างเงี้ยอยากจะฝากข้อคิดอะไรกับเขาคะ
อยากให้ทุกคนเข้มแข็งนะคะ อยากให้ทุกคนรู้ว่า ทุกอย่างทุกเรื่องราวที่เกิดในชีวิตอะค่ะ มันจะทำให้เราเข้มแข็งขึ้น แล้วมันก็จะทำให้เรากลับมารักตัวเองมากขึ้นด้วยค่ะ